ถ่ายบ่ทันเลยครับผมติดแล้วครับไปเบิ่งกันครับนี่ครับมันบอกให้ยับรถมอไซค์ออกครับ มันยับรถครับผม พอไหมครับ <laughs> ครับยับรถอยู่ครับ นกติดแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับผม เอาขึ้นแป๊บเดียวครับผม ถ่ายว่าทันเลยครับนี่ครับ เราเบิ่งเบิ่งครับ นี่ครับ ลงมาแล้วครับผม นี่ครับ เฉลยเจ้าเพชรแก้วครับผม นกไม้ครับแต้มแรกมือนี้ครับ นี่ครับผม แก้วให้เบิ้งครับ แก้วให้เบิ้งแล้วครับผม งามครับนกตัวนี้ครับแฉงไงครับผม ตัวผู้ครับ นี่ครับ แก้วแล้วครับ ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแฉงไงดีครับผม ครับ งามเลยครับผมนกตัวนี้ครับ พาหยับมอไซค์ออกจากรถเพิ่นด้วยครับผม ถ่ายประทันเลยครับ นี่ครับ นกสีงามอยู่ครับผม นี่ครับ เจ้า นี่ครับผม นกไม้ครับ จัดให้แล้วครับ ออกสายไฟครั้งที่สองครับจัดให้เลยครับ เจ้าเพชรแก้วครับผมมีกระหม่อมแก้วเส้นหนึ่งครับผมนี่ครับ กระหม่อมแก้วครับผม ยังญาติอยู่ครับ นี่ครับผม เอาติดตาม ต่อไปครับของเจ้าเพชรแก้วครับเจ็ด นกฝึกครับ นกริ้วครับผม กระหม่อมแก้วเลยใส่ให้ครับเจ้าเพชรแก้วครับผม เอาติดตามเบิ่งครับผม สวัสดีครับ เอารวมแล้วครับ ตับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับโอ้ยไทยบ่ทันครับผม จอดมอไซค์แป๊บเดียวนี่ก็ยกกล้องขึ้นครับเดี๋ยวบ่ทันครับ อีกตัวหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะไปป่ะครับผม นี่ครับโอ้ยกล้องก็ได้ นี่ครับ ปิดท้ายประท่านถอดเหยียบครับผม แต้มสองครับ รอวงตัวนี้ไปวะครับ นก ริ้วครับผม เจ้าเพชรแก้วครับจัดให้แล้วครับแต้มสองของมือนี้ครับ ตอนนี้ก็เข่าเร็วมากครับผมเหยียบท้ายพระท่านเมื่อกี้ครับ ตอนแรกก็ค้ายับรถอยู่ครับ ช็อตเหยียบบ่เห็นครับผม ผมรอเบิ่งตัวนี้ไปบ่ครับ โอ้ยกล้องเป็นอย่างเนาะ ดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น ครับรอบเบิ่งตัวนี้ครับผม ไหลไป ไหลไปครับผม ไปครับ ลงให้เบิ้งครับผม รู้ว่าเสียงอะไรครับเขามันกระโดดเหยียบเลยครับผม นี่ครับ เอาลงเบิ้งครับนกไม้ครับติดเฉลยกับดินครับตื่น มาแล้วครับ หางล้นมาครับยังเป็นตัวเมียอยู่ครับ นี่ครับผม ยังเป็นตัวเมียครับ งานครับผม อดโทนแดงครับ นี่ครับ ออกโทนแดงครับผม นี่ครับแต้มสองของมือนี้ครับ หางโลนหมดเลยครับผม โอ้ เป็นนกขุมหมอ หางโล่งหมดเลยครับ อ่ะ ติดตามบ้างครับผมเจ้าเพชรเงินครับ ไม่ใช่ครับ เจ้าเพชรแก้วนี่ครับผมเขากับม่อมแก้วเส้นหนึ่งครับ แล้วก็ม่อมแก้วครับผม นกไหมครับ เอาติดตามไปเรื่อยๆครับผม